สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาประดิษฐ์สิ่งของอะไรบางอย่างนะครับเพื่อใช้ประโยชน์กับการเดินทางของผมนะครับมันคือ power bank ครับซึ่งเป็น power bank ที่มันไม่ใช่ power bank นะครับ ผมได้ทำการ DIY จากไอ้เจ้านี่ครับ แบตเตอรี่ของไอ้เจ้าสว่านตัวนี้ของ Milwaukee นะครับนี่ แบตเตอรี่แบบนี้นะ ผมจะทำให้มันเป็นที่ชาร์จแบต ไอ้เจ้านี่ครับผมจะ DIY ไอ้เจ้านี่ ให้มันมาเป็นที่ชาร์จแบตดูซิว่าผมจะทำยังไงแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆไปใช้ประโยชน์แบบเพื่อแบบผมได้นะครับยืนยันว่าอันนี้มีประโยชน์จริงครับผม
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์ กาแฟโบราณ เนตรกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนึงครับอันนี้อยู่กับเจ้า Toyota Corolla Cross คันสีแดงของผมเองที่ผมซื้อมาใช้งานนานมากแล้วมีประโยชน์มากโดยเฉพาะการเดินทางไปทัศนศึกษาของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นชายทะเลไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาแล้วก็ไปแบบหลายๆวันสามวันสี่วันเวลาที่เราอยู่ในรถเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรบางอย่างคือเรื่องพลังงานที่เราจะใช้กับอุปกรณ์ในการสื่อสารเช่นโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายภาพกล้องถ่ายวิดีโอที่ผมไปท่องเที่ยวมาทำถ่ายวิดีโอครอบครัวแล้วมาตัดต่อเป็นวิดีโอลงใน YouTube อย่างนี้นะครับอันนี้มีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าเวลาเราไปนอนแคมป์ปิกนิกหรือว่าไปเที่ยวชายทะเลไฟฟ้าไม่ได้มีครับแล้วผมก็มามีไอเดียอย่างหนึ่งนะครับที่ผม คิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็เป็นงานประดิษฐ์ของผมเอง DIY ในความคิดของผมเองแล้วมันประสบความสำเร็จผมก็เลยอยากจะเอาความรู้อันนี้มาสานต่อให้กับเพื่อนๆให้กับคนอื่นๆได้เป็นแนวทางเพื่อจะนำไปใช้สำหรับ สำหรับชีวิตของตัวเองผมเชื่อมั่นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ใช้งานได้ดีไม่ขี้เหร่เลยนะครับหรือว่าเรียกว่าการทดลองของผมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ใช้คำว่าอย่างดีเยี่ยมเลยดีกว่าใช้ใช้ประโยชน์ได้อย่างดีเยี่ยมมาดูกันมันคืออะไรไอ้เจ้า power bank อันนี้ครับนี่ ผมใช้ไอ้เจ้า power bank จากแบตเตอรี่ และหลายคนที่เป็นช่างน่าจะรู้จักแบตเตอรี่ประมาณอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้เรียกว่าแบตเตอรี่ของอุปกรณ์เครื่องมือช่างไม่ว่าจะเป็นสว่านไม่ว่าจะเป็นเลื่อยไม่ว่าจะเป็นอะไรมันจะมีหลายประเภทแต่แบตเตอรี่เขามีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ แล้วผมเอาพลังงานอันนี้มาใช้เป็น power bank ได้ดีมากใช้ทนมากใช้อึดมากในการชาร์จเรียกว่าผมไป ไปสามวันไปเที่ยวสามวันนะ ผมอาจจะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากสถานที่ต่างๆได้เลยไม่ต้องใช้เลยอ่ะใช้แต่ไอ้เจ้าเนี่ยเพียงพอสำหรับผมภรรยาลูกสองคนลูกสองคนเลยนะใช้ไอ้เจ้านี่ถ้าอยู่ในรถใช้ในรถใช้ที่ชาร์จแบตในรถถ้าออกไปนอกพื้นที่ไปนั่งชายทะเลใช้อันเนี้ยเหลือเฟือใช้งานได้เหลือเฟือทีเดียวก้อนเดียวนี่เรียกว่า ก้อนเดียวห้าแอมป์อันนี้รองรับ คนสี่คนเพียงพอแต่ผมมีหลายก้อน ผมมีหลายก้อนก็จะบรรเทาไปได้เยอะเลยไอ้แบตแบบนี้ อันนี้ขนาดสิบสองโวลต์ขนาดนี้สิบแปดโวลต์อันนี้สิบแปดโวลต์อันนี้สิบสองโวลต์สิบสองโวลต์นี่ก็ใช้เป็น power bank ได้เหมือนกันแต่อันนี้เขาก็จะ มีพลังงานน้อยกว่าแต่ก็ผมคาดว่าสำหรับหนึ่ง หนึ่งบุคคลหนึ่งบุคคลการไปเที่ยวสามวันไปเรียกว่าไหนเนี่ย ไปในจุดที่ไม่มีไฟฟ้าอ้าวโทรศัพท์มือถือผมว่ามีพลังงานที่ชาร์จวันไปกับ ในระหว่างทางที่เรานอนท่องเที่ยวไอ้นอนในสถานที่ท่องเที่ยวสักสองวันสามวันแบบแคมปิ้งแบบที่ไม่มีไฟฟ้าก้อนนี้เหลือๆครับสามวัน ก้อนนี้เหลือๆถ้าก้อนนี้นี่เรียกว่า หลายๆคนเลย สองคนสามคนเลยสองคนสามคนเรียกว่าในระดับสองวันสามวันเหลือเฟือยิ่งถ้าเป็นก้อนนี้ขนาดห้าแอมป์ ห้าแอมป์นี่โอ้โหยิ่งล้นเหลือกลับบ้านสบายมากเหลือกลับบ้านสบายมากเรียกว่าพลังงาน พลังงานมีมากพอในการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือกับกล้องถ่ายภาพกล้องถ่ายวิดีโอผมคาดว่าเหลือเฟือมาดูกันว่าผมทำยังไงทำยังไงมาดูตัวอย่างที่มันสำเร็จแล้วตัวอย่างเช่นชิ้นนี้ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่ดึงประจุไฟฟ้าที่อยู่ในแบตเตอรี่ก้อนนี้ออกมาจากเจ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกเครื่องมือช่างอะนะไอ้เจ้าตัวนี้เอาเอามาประกอบกันแล้ว เออ ผมมาเชื่อมต่อสายไฟกับไอ้เจ้าตัวต่อที่ชาร์จแบตรถยนต์หลังจากนี้ตรงนี้ผมก็จะใช้ อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่ใช้แปลงไฟรถยนต์มาเป็นมาเป็นมาเป็นที่ชาร์จแบตนะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้ สิบสองโวลต์เรียบร้อยนี่คือ power bank ของผม อันนี้เรียกว่าหนึ่งคนสองคนกับการไปเที่ยวหนึ่งวันสองวันนี้เหลือๆแค่นี้นะครับคุณคุณมีตัวเนี้ย ผมว่าใช้งานได้ดีกว่า power bank ที่ขายในระดับไม่ถึง หนึ่งพัน บาท power bank ที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก้อนนี้ ดีกว่าเยอะ ก้อนนี้ดีกว่าเยอะสาธิตสาธิตเดี๋ยวลองดูซิว่าชาร์จแบตได้จริงไหม นี่ ลองดูกันว่าจะติดไหม อ้าวอ้าวติดแล้วชาร์จแบตได้แล้ว อันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเจ้าก้อนนี้เดี๋ยวมาดูก้อนที่ผมภาคภูมิใจมากก้อนอุ้ยหลุดมือก้อนที่ผมภาคภูมิใจมากว่ามันได้งานใช้งานได้เหลือ เหลือเกินเรียกว่า มากกว่าความจำเป็นเลยมากกว่าความจำเป็นคือไอ้เจ้าอันนี้ครับ อันนี้แต่เจ้าตัวนี้มันใช้ตัวต่อหลายอย่าง ก็พอๆกัน อันนี้คืออะแดปเตอร์สำหรับแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์อะแดปเตอร์สำหรับแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ นะ อันเนี้ย มาประกอบกับตรงนี้ ตอนนี้ไฟก็เข้ามาถึงเนี้ย อันนี้ผมมาต่อกับ อะแดปเตอร์ที่ใช้สำหรับในการต่อจากที่จุดบุหรี่นะ ก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้สองอันละ แล้วผมสามารถที่จะใช้ ใช้ไอ้เจ้าเนี่ยมาใส่ในช่องนี้ได้อีก แล้วก็กดปุ่มเปิดก็ชาร์จได้ อันนี้ได้สอง อันนี้ได้สองเป็นสี่ละ แล้วชาร์จเนี่ยสี่คนพร้อมกันนี่นะ สี่คนพร้อมกันนี่เรียกว่า สองวันผมว่าเหลือๆเลย สองวันเนี่ยสำหรับโทรศัพท์มือถือสี่เครื่องนะ ตอนกลางคืนเรานอนแคมปิ้งแล้วเราก็เสียบเจ้านี้ชาร์จแบตเอาไว้เหลือเฟือเลย เหลือเลยล่ะนะครับ อันนี้มันมีบอกโวลต์นะ ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบจุดหนึ่ง โวลต์ แล้วก็ปล่อยไฟเท่าไหร่ ไม่มีบอกด้วยนะ บอกด้วยว่ามันจ่ายไฟเท่าไหร่ อันนี้กี่แอมป์ จ่ายไฟไปกี่แอมป์ สองอันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่วัด วัดแต่สองอันนี้ เรียกว่า ใช้งานได้ดี เดี๋ยวผมจะมาสาธิตว่าผมประกอบ ผมประกอบไอ้เจ้าเนี่ยได้อย่างไร ประกอบเจ้านี้ได้อย่างไร เดี๋ยวมาดูกัน ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้คือ ต้นแบบ ต้นแบบของผมที่ผมคิดค้นเอาไว้นะครับ แล้วมันได้ผลดีก็เลยมาเป็นชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองที่จะเอามาสาธิตให้กับเพื่อนๆดู ผมก็สั่งซื้ออุปกรณ์มาเสริมแล้ว สั่งซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มก็คือ ไอ้เจ้าตัวต่ออะแดปเตอร์ที่ใช้สำหรับต่อเจ้า แบตเตอรี่อันนี้ นี่คือตัวตัวแรก ไอ้ตัวเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการที่จะเอาแบตเตอรี่อันนี้มาใช้งาน มาดูทำไงต่อไป เอามาเราเราก็มาเริ่มดูกันก่อนเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็จะมีเจ้าอะแดปเตอร์ แล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ที่ดึงประจุไฟออกมานะครับ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าอุปกรณ์ อ่าที่ใช้สำหรับในการเสียบปลั๊กแปลงไฟรถยนต์มาเป็นที่ชาร์จแบตได้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ อ่าครีมตัดสายไฟ มีคัตเตอร์ แล้วก็เทปพันสายไฟ แบตเตอรี่ อันนี้ไม่เกี่ยววางโชว์ อันนี้ไม่เกี่ยววางโชว์ มาดูนี่ นี่คืออุปกรณ์ที่เป็นอะแดปเตอร์สำหรับในการแปลงอุปกรณ์สำหรับ แปลงประจุไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เอ้ยขอโทษแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ให้ดึงประจุไฟออกมาจากก้อนได้นะ นี่คืออะแดปเตอร์ของเขานะครับ อะแดปเตอร์ก็จะมีขั้วไฟขั้วบวกขั้วลบตรงนี้นะครับ ที่จะดึงประจุไฟจากในแบตเตอรี่ออกมาใช้ออกมาใช้งานได้นะครับ ใครเอามาตอนแรกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าปลามันชนกันเดี๋ยวมันจะช็อตอะไรเงี้ยครับ ไอ้ตัวนี้ก็ราคาร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทนะครับอ่าตัวนี้ร้อยกว่าบาท เราก็ต้องมี อะแดปเตอร์แปลงไฟ สิบสอง โวลต์อะแดปเตอร์แปลงไฟรถยนต์ให้มาเป็นอ่าที่ชาร์จแบตรถยนต์ไอ้ที่ชาร์จแบตอ่าโทรศัพท์มือถือพูดกลับไปกลับมา ไอ้เจ้าตัวนี้ผมแนะนำให้เป็นแบบที่เป็นเป็นแบบที่มีสายยาวๆผมไม่แนะนำให้ใช้ แบบตัวต่อเล็ก ประเภทอย่างนี้ผมไม่แนะนำประเภทอย่างนี้ผมไม่แนะนำเนื่องมาจากว่าเราต้องมาต่อเชื่อมสายไฟ ที่ประจุตรงนี้มันจะดูไม่เรียบร้อยถ้าอย่างนี้ผมว่ามองดูเรียบร้อยมากกว่าที่มีสายไฟยื่นยาวออกมาแบบนี้อย่างนี้เราจะเอามาใช้งานได้ง่ายและใช้งานได้สะดวกกว่าปลอดภัยกว่าก็คือตัดสายตรงนี้แล้วก็มาเชื่อมต่อกับตรงขั้วของอะแดปเตอร์ที่ดึงประจุไฟออกจากแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็เชื่อมเลยข้างในนี้ในนี้ผมรู้แล้วในนี้มีสายไฟอยู่สองสีส่วนใหญ่ก็จะมีสองสีสีแดงสีดำเหมือนอย่างนี้เลยสีแดงสีดำเราปอกมาแล้วเราก็จะเอาสีแดงสีดำเนี่ยเชื่อมต่อกันอ่าเดี๋ยวผมมีอันนึงมาสาธิตก็คือการตัดแล้วเรียบร้อย นี่ อันนี้ผมตัดแล้วเรียบร้อย เจ้าส่วนนี้ที่ตัดออกมาที่ตัดออกมาก็เอาไว้ใช้งานได้นะครับผมมีแผนว่าจะเอาไปเป็นตัวต่อกับสปอตไลท์สปอตไลท์ที่ใช้กับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะเอาเนี่ยไปต่อกับสปอตไลท์ สิบสอง โวลต์เดี๋ยวดูวิดีโอต่อไปผมจะรีวิวการดัดแปลง แบตเตอรี่เอ้ยแบตเตอรี่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยใช้งานกับสปอตไลท์ด้วยนะครับเอามาต่อตรงนี้แล้วก็ไปใช้งานกับสปอตไลท์เป็นแสงสว่างนำทางในยามค่ำคืนหรือใช้สำหรับในการท่องเที่ยวหรือว่าใช้สำหรับในการซ่อมรถยามมืดยามดึกดื่นเกิดเหตุอันไม่สมควรที่เราจะต้อง ลงมาในยามค่ำคืนแล้วมีแสงสว่างได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำมันต่อไป <coughs> ก็ปอกสายไฟอย่างนี้เลย ข้างในนี้ ก็จะมีสีแดงสีดำไอ้เจ้านี่ก็สีแดงสีดำ ก็เอาสีแดงกับสีดำเนี่ยเข้ามาเชื่อมต่อกัน นะครับปอกสายไฟแล้วก็มาเชื่อมต่อกันเลยเดี๋ยวผมจะสาธิต อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวผมจะ งอสายไฟไปคนละด้านกัน ไปงอกับด้านนั้น อ่า ผมจะงอให้อยู่คนละด้านอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ขั้วสายไฟมันมาชนกันหลังจากนี้ก็พันเทป ป้องกันการช็อต เรียบร้อยครับ เท่านี้ครับ เราจะได้ power bank กับแบตเตอรี่ขนาด ห้า แอมป์ เหลือเฟือเลย ทดลองใช้งานครับ ประกอบ นี่ไฟมาแล้ว ยี่สิบ โวลต์ ไฟมาแล้ว ยี่สิบ โวลต์ ไม่พลาด สำเร็จ เมื่อกี้มันปล่อยไฟชาร์จแค่ สี่จุดแปด โวลต์เอง สี่จุดเก้า ห้า โวลต์ละ อ่า ไฟในนี้มี สิบเก้า โวลต์ มาลองชาร์จแบต โทรศัพท์มือถือกันว่า มันจะสำเร็จไหม เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบโทรศัพท์มือถือเข้าไป อ่ะเรียบร้อยครับ ใช้งานได้สมบูรณ์แบบ อันนี้จะบอกด้วยนะว่ามันปล่อยไฟให้กับโทรศัพท์ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ ศูนย์จุดสี่ สี่ แอมป์ เห็นไหมครับ ปล่อยไฟแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์เองเหรอเนี่ย กินไฟน้อยวะเนี่ย อันเนี้ย กินไฟน้อยไป อ่ะ ก็ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีอุปกรณ์คล้ายๆอย่างผมนะครับ แบตเตอรี่ของอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องมือช่างนะครับ ใครที่มีก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ใครจะไปพัฒนาปรับปรุงยังไง แต่รับรองเลยครับว่า รับรองว่าใช้งานได้จริงนะครับ ลองอันนี้ดูไหม อันนี้ สาม แอมป์ สาม แอมป์ สาม แอมป์ ปึ๊บ อ่า มาเหมือนกัน ยี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้ แค่นี้ก็ใช้งานได้ เดี๋ยวผมวางแผนว่าผมจะเอามันมา อ่า ทากาว ทากาวติดไว้ตรงนี้ มันจะได้อยู่รวมกัน ทากาว จะว่าจะเอากาวร้อนเดี๋ยวอยู่ที่บ้านเดี๋ยวค่อยทำ อ่า หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ต่อเนื่อง ต่อ ต่อยอดกันนะครับ ว่ามันจะ อ่า มีประโยชน์กับชีวิตของเพื่อนแน่นอนนะครับ แน่นอนผมมั่นใจว่ามีแน่นอน ผมมั่นใจว่าใช้งานได้แล้วผมใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริง ก็ขอบคุณมากนะครับ ไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอมาจนจบนะครับ ก็ที่ได้เข้ามาชมในวิดีโอนี้ก็เป็น เรียกว่าทำวิดีโอเพื่อจะสร้างรายได้ส่วนหนึ่งนะ สร้างคอนเทนต์สร้างอ่า DIY อะไรต่างๆ ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งของผม ขอบคุณมากที่เข้ามาชม และอย่าลืมนะครับ อย่ากดข้ามวิดีโอนะ ช่วยดูวิดีโอหน่อยเพื่อให้ผมได้มีรายได้ โอเค เราเล่นเราเล่น เอาเป็นว่าขอบคุณที่ติดตามขอบคุณรับชม ใครมีปัญหาอะไรมาหาผมได้นะครับ ที่ตลาดน้ำมังคุรัตนะ ผมไปจำหน่าย กาแฟร้านชานมคนนนท์อยู่ที่ตลาดน้ำมังคุรัตตรงแถวศาลเจ้าพ่อจุ้ย จะต้องเข้ามาทางด้าน ซอยกันตนา search ใน จี พี เอส นะซอยกันตนา หรือว่าปากซอยจะมีโรงพยาบาลบางใหญ่อยู่ก็เข้าไปในนั้น แล้วก็วิ่งไปสัก สี่ห้า กิโลเมตรข้างในก็จะมีตลาดน้ำเป็นตลาดน้ำร้อยปีที่นี่น่าเที่ยวเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ สถานที่แบบตลาดน้ำตลิ่งชันนะเขาจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบชัดเจนจ๋าๆเลยแต่อันนี้มันเป็นตลาดน้ำของแท้ตลาดน้ำของจริงที่เมื่อสักร้อยปีที่แล้วที่นี่คือตลาดที่ประชาชนชาวอำเภอบางใหญ่มาทำการค้าขายกันนะครับทำการค้าขายก็จะมี จุดดึงดูดใจให้มานั่งรับประทานอาหารที่ชายชายน้ำชายน้ำริมคลองก็มาเที่ยวกันแล้วก็มากินกาแฟร้านผมนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกาแฟร้านผมหรือมาพูดมาคุยมาถามอะไรเกี่ยวกับเจ้าอุปกรณ์ที่ผม DIY หรือว่าวิดีโอที่ผมทำมาพูดคุยกับผมได้นะครับภาคภูมิใจมากที่มี เอฟ ซี และหลายคนมาคุยกับผมมาพูดคุยกับผมถึงขั้น ตลาดน้ำบางคูรัดเป็นแผนหนึ่งที่มาเที่ยวจากการชมวิดีโอที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วก็มาเยี่ยมเยือนผมที่ ร้านชานมคนนท์รู้สึกภาคภูมิใจมากในการทำวิดีโอขอบคุณมากครับผมวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดี